สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ในช่วงของเดือนมีนาคมปี 2569 ในความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลย ไพ่ใบแรก Page of Wands เด็กถือไม้เท้า Two of Pentacles 2 เหรียญ Three of Wands 3 ไม้เท้า Nine of Wands 9 ไม้เท้า King of Cups ราชาถือถ้วย The Judgment คำพิพากษา Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า Two of Cups 2 ถ้วย The Magician ไพ่เทพผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน และใบสุดท้ายได้ไพ่ Eight of Swords 8 ดาบ ในความสัมพันธ์ในความรักครั้งนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ จะเป็นอย่างไร ตัวตนของคุณได้ไพ่ Page of Wands เด็กถือไม้เท้า คิดอยากมีความรัก บางคนโสดโสดมาอย่างยาวนาน อยากที่จะมีความรักนะคะ อยากมีความสัมพันธ์ที่ดี คิดริเริ่มเหมือนเด็กอะ อยากมีความรักที่ดี อยากรักใครสักคน อยากเจอคนที่จริงใจในความรัก ก็เป็นไปได้ มันหมายถึงความรู้สึกของคนที่อยากริเริ่ม อยากมีความรัก อยากเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่มันสดใส ที่มีหัวใจที่ ตรงไปตรงมาและจริงใจต่อกัน และตัวคุณจะได้พบไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าสิ่งที่คุณได้พบได้เจอในช่วงตรงนี้คือไพ่2เหรียญ คุณอาจจะพบอาจจะเจอ แต่มันต้องใช้ระยะเวลาหรือการศึกษาดูใจซึ่งกันและกัน การพูดคุย การทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิต การปรับตัว ปรับความคิด ปรับมุมมองทัศนคติสิ่งต่างๆ คือมันต้องปรับจูนเข้าหากัน 2เหรียญนะคะ ต้องปรับอารมณ์ เพราะแต่ละคนก็มีอุปนิสัย มีความชอบ นะคะ ที่ไม่เหมือนกัน มีการดำรงชีวิตที่ไม่เหมือนกัน ในเมื่ออยากที่จะมาอยู่ด้วยกัน คบกัน เรียนรู้กัน รู้จักกัน ตกลงเป็นแฟน ก็ต้องมีการปรับ การลดนะคะ เพื่ออะไร เพื่อความรักความสัมพันธ์ เพื่อความเข้าใจ เพื่อการอยู่ด้วยกันแล้วจะได้ไม่ต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆ ลดกันบ้าง คนหนึ่งงอน คนหนึ่งก็ง้อนะคะ ไม่ใช่ว่าปะทะกันทั้งคู่ ก็ความรักก็จะไม่ไปไหน ก็จะวนเวียน ก็จะต้องหาความรักใหม่ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะอยู่ด้วยกันแล้วต้องปรับอารมณ์ เพิ่มบ้างลดบ้าง ตามสถานการณ์ที่มันสมควรที่จะเป็นไป คุณมองความรักว่า มันมั่นคง อยากจริงจัง วาดหวังชีวิตเป็นอย่างดี แต่ขาดแค่คู่ ขาดแค่คนที่จะมาใช้ชีวิตมาร่วมเดินทางฝันไปกับคุณ คนที่เขาจริงจังและหนักแน่นจริงๆ ชาวลัคนาราศีพิจิก คุณวางความรักไว้เป็นสเต็ป คุณเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมาก คุณทำอะไรคุณจะเด็ดขาดจริงจัง เป็นคนที่ จิตใจดีมีเมตตาอ่อนโยนชอบช่วยเหลือคนอื่นก็จริง แต่พอถ้ามีความรักมาคือคุณจะจริงจัง แล้วก็รัก คุณจะมองถึงอนาคตการเป็นไปการวางชีวิตว่าจะดำเนินหน้าต่อไปได้ยังไง เป็นคนที่มั่นคงอะสละได้ทุกสิ่งเพื่อความรักเพื่อคนรัก ถ้ามีความรักแล้ว ชาวลัคนาราศีพิจิกจะเป็นอย่างนั้น และสิ่งที่คุณวาดหวังความสำเร็จที่อยากที่จะเกิดขึ้นได้ไพ่ Judgment คุณอาจจะได้รับข่าวดี หรือได้รับคำตอบ หรือได้รับ ข่าวสารบางสิ่งบางอย่าง มันเหมือนคำพิพากษา จากคนที่เคยไม่สมหวังในความรัก จากคนที่เคยทุกข์ หรือคนที่โสดมาอย่างยาวนานพ่อม่ายแม่ม่ายทุกสถานะ ที่ยังรอความรัก ที่ยังรอคอยคนที่จะเข้ามา รักษาหัวใจ มันเหมือนความทุกข์อ่ะ มันเหมือนคนที่พลัดพราก ไม่ค่อยสมหวังกับความรักดีๆกับเขาสักที มีเข้ามาแต่มันก็ดีไม่สุด ถูกหลอกถูกผิดหวังชอกช้ำในความรักต่างๆนานา และเมื่อโอกาสมาถึง มันคือคำพิพากษา เมื่อโอกาสมาถึง เมื่อข่าวดีมา เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันรู้สึกปลดปล่อย ได้รับพลังงาน ได้รับข่าวสารสื่อสารสิ่งต่างๆ หรือมีเรื่องราวที่เหมือนกับฉุดดึงชีวิตคุณขึ้นมา ทำให้ชีวิตคุณมันสูงขึ้น คุณจะรู้สึกอิสระ คุณจะรู้สึกปลอดภัย คุณจะรู้สึกว่า เหมือนมันมีอีกโลกหนึ่งที่ซ่อนอยู่อะ ชีวิตจริงๆ ความสุขมันก็แค่นี้เอง ทำไมเราต้องไปจมทุกข์กับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ มันไม่รู้อะ อย่างยาวนาน พอได้รู้แล้วว่า มันก็แค่นี้นะชีวิต ยังมีอะไรอีกมากมาย ความสุขในชีวิตมันมีเยอะมากมาย มันเหมือนคุณเปิดหูเปิดตาเปิดรับโลกอีกใบหนึ่งอะ เห็นไหมคะ ความรู้สึกของคนที่รู้สึกปลดปล่อยจากพันธนาการ จากความทุกข์ความเศร้า จากความไม่แน่นอน จากความไม่ชัดเจน หรือทุกข์กับความ รักมาอย่างยาวนาน ชีวิตนับจากนี้ไป มันเหมือนกับคุณจะได้เริ่มต้นการใช้ชีวิตครั้งใหม่ที่สดใสที่มีความสุข อันดับแรกแหละ คุณจะเริ่มรักตัวเองก่อน พอคุณรักตัวเองคุณมีความสุข ลำดับต่อไปค่อยหาคนที่ดีๆเข้ามา ดูแลจิตใจคุณก็ยังไม่สายนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่า อิสระอะ ชีวิตดีๆมันก็มีนะคะ มันก็มีเพียงแต่เมื่อก่อนคุณยังไม่หลุดพ้นไง มันยังเป็นกรรมอยู่ มันยังเป็นบ่วงกรรมยังติดตามคุณอยู่ จะหนีก็หนีไม่พ้น แต่พอเมื่อหมดวาระบุญกรรมต่อกัน สิ้นแล้วต่อกัน จะล้างจะถ่วงจะดึงยังไง เมื่อถึงเวลาจบ เมื่อถึงเวลาแยกก็ต้องแยก นั่นแหละที่บอกไปคือช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกบอกได้เลยว่าชีวิตคุณมันได้ถูกปลดปล่อย ได้มีคนดึงคุณขึ้นมาจากเหวนรกความทุกข์เหล่านั้น ได้คลี่คลายได้จบแล้ว และต่อไปนี้ไปเหมือนกับคุณได้ชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ อันดับแรกอาจารย์แนะนำให้คุณรักตัวเองก่อน แล้วคุณจะมีพลังงานบวกๆเป็นความรักที่มันเป็นความสุขใจอ่ะ พอคุณสุขใจมีความสุขเมื่อไหร่ สิ่งดีๆมันย่อมจะดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณเองนะคะ ส่วนทางด้านคนรักของคุณในช่วงตอนนี้คนใกล้ตัวคนใกล้ชิดญาติพี่น้องบางครั้งไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ เขาก็เจ็บเขาก็ทุกข์บางคนถูกหลอกบางคนชอกช้ำในความรักบางคนเป็นทุกข์หนักเสียใจเพราะความไม่ชัดเจนในความรัก ถูกหลอกจนหมดตัว ทุกข์เพราะความรักถูกบอกเลิกทำบางสิ่งบางอย่างที่ มันทุกข์อ่ะ มันทุกข์เข้าใจแล้วยอมรับได้แล้วว่าที่ผ่านมาผิดพลาดหรือว่าทำอะไรไปแต่ก็ต้องรับพฤติกรรมรับสิ่งที่ตัวเองทำไปอ่ะ ต้องยอมรับให้ได้เพราะที่ผ่านมาเขาใช้ชีวิตอิสระคิงถือถ้วย มีความสุข เหมือนราชานั่งถือถ้วยอยู่มีความสุข เป็นคนที่ใช้ชีวิตที่มีความสุข แต่และตอนนี้มันเหมือนกับความสุขนั้นหมดไปแล้วอ่ะ ก็ต้องใช้ชีวิตเดินหน้าต่อไป ตามบุญตามกรรมตามเวรตามวาสนาที่ทำร่วมกันมาเนาะนะคะ บิดเบือนไม่ได้ แต่ต้องยอมรับความจริง แล้วก็ ทำปัจจุบันตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะ ประมาณนั้น และสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกกำลังพยายามทำหรือแก้ไขปรับเปลี่ยนในช่วงตอนนี้ มันหมายความว่า สำหรับบางคนชาวลัคนาราศีพิจิกไพ่ใบนี้คือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย คนที่มีอายุด้วยวัยด้วยอะไรที่มากแล้ว นั่งถือไม้เท้าอยู่ อาจจะเป็นรถไฟขบวนสุดท้ายที่วิ่งผ่านมานะ ก็อยากให้คุณเลือกให้คุณตัดสินใจให้คุณดูดีๆ ถ้าชีวิตนี้ยังต้องการความรัก นั่งถือไม้เท้าอยู่อ่ะ มันเหมือนความต้องการอยากที่จะเริ่มต้นความรักกับใครสักคน อยากมีคู่ชีวิตนะ ไว้มาดูกันตอนแก่เฒ่าตอนชราก็เป็นไปได้ คุณจะได้พบกับความรักที่ดี บอกได้เลยนะคะ สำหรับคนที่อายุเยอะมากแล้ว หรือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย แต่นั่งถือไม้เท้าคือการรออยากที่จะ พบใครสักคนนะ พบใครสักคนเข้ามาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ และไพ่ใบนี้ก็คือคนที่ รอนะคะ คนที่ยังรออยู่อาจจะ มีโอกาสได้เริ่มต้นความรักเช่นเดียวกัน ต่อไปสิ่งที่คุณได้พบได้เจอบอกได้เลยว่านะคะ Two of Cups 2ถ้วย คุณจะได้พบกับคู่ คุณจะได้เจอกับคนที่ใช่ คนที่มองตาแล้วก็รู้ใจว่า มันใช่อ่ะ มันเป็นความรัก บางคนรอความรักมาอย่างยาวนาน รอเพื่อที่จะได้เจอใครบางคน และในช่วงตอนนี้คุณจะได้พบได้เจอกับเขาคนนั้น และเป็นความรักที่มันลงตัวที่สุด นะคะ แค่มองตาก็รู้ใจ บางคนได้เจอคู่บุญคู่ชีวิต เพื่อที่จะมาเติมเต็ม มาให้กำลังใจ มาคอย support ซึ่งกันและกันน่ะ รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ ต้องพบต้องเจอกับอะไรมา ที่ผ่านมาในชีวิต และอยากเข้ามาช่วยเข้ามาแบ่งเบา เข้ามาให้ทำให้รู้จักว่า ชีวิตนี้มันยังมีสิ่งที่สวยงาม มันยังมีความรัก มันยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายที่เราจะต้องทำและเรียนรู้ต่อไป เหมือนคนที่เข้าใจชีวิตหัวอกเดียวกัน แล้วได้มาเจอกัน เป็นคู่ชีวิต เป็นคู่รักที่พึ่งพาซึ่งกันและกันได้อะ ซึ่งคุณจะได้พบในช่วงตอนนี้ และสิ่งที่คุณคิดภายในจิตใจ Magician การที่คนเราได้มาเจอกันใน ครั้งนี้นะคะ ในนาทีนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกจัดสรร ทำให้ตัวคุณและเขาได้มาพบกัน การที่ตัวคุณและเขาได้มาพบกันในความรักความสัมพันธ์บอกได้เลยว่า คุณน่ะเชื่อในเรื่องของความดี ชาวลัคนาราศีพิจิกจะเป็นคนที่เชื่อ จะเป็นคนที่มีเซนส์ เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ ทำบางสิ่งบางอย่างแล้ว เหมือนมีเหตุการณ์ที่แบบมาเตือน หรือคุณคิดว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ แล้วมันก็ใช่อ่ะ คาดการณ์เหตุการณ์เดาล่วงหน้าได้อย่างชัดเจน นะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ และบอกได้เลยว่าความรักที่ได้มาเจอกันในช่วงตัวนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่จะเป็นเรื่องของบุญของกรรมของวาสนาที่ได้มาพบและได้เจอคู่ เจอคู่ครอง เจอผู้คนที่ เขามีทัศนคติ เป็นคู่บุญนะเป็นคู่ชีวิต แค่มองตาก็รู้ เป็นคนที่เคยมี ความรู้สึก ที่คล้ายๆกันนะคะ แล้วได้มาเจอกันนั่นเอง เป็นโชคของคุณ สรุปใบสุดท้ายได้ไพ่8ดาบ บางสิ่งบางอย่างในความทุกข์ ในความจำเป็น ในความจำยอม หรือถูกบังคับ ถูกเลือก ถูกบังคับแต่งงาน จำยอมในภาวะถูกปิดหูปิดตาทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไปก็เจ็บตัวก็เข้าตัวนะคะ ก็ให้ระวังให้ผ่านพ้นไปได้ในช่วงตัวนี้อดทนเท่านั้น สำหรับบางคู่บางคน ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีพื้นฐานดวงที่แตกต่างกัน อาจจะคลาดเคลื่อนกันเล็กๆน้อยๆ สำหรับคู่ที่ดีที่ได้เจอคู่รักก็ดีไป แต่ถ้าสำหรับบางคนที่ ยังมีความทุกข์ หรือความทุกข์นั้นยังสลัดออกไม่หมด นะคะ ก็จะต้องอดทนให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อน และหลังจากนี้ชีวิตของคุณมันจะต้องดีขึ้นแน่นอน ไม่มีอะไรที่จะต้องทุกข์นาน มันจะต้องมีดีขึ้นสักวัน เชื่อแบบนั้นนะคะ ให้กำลังใจตัวเอง เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคนรัก สำหรับคนรักของคุณในช่วงตอนนี้เขา รู้สึกอย่างไร คนที่เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ มีคู่ได้เจอคู่ที่ดีได้เจอคนที่ใช่ ปลดปล่อยปลด ความทุกข์เนาะได้หายได้คลายสิ้นไปแล้วนะคะ เคลียร์ตัวเองพร้อมเริ่มต้นชีวิตครั้งใหม่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ คนรักของคุณในช่วงตอนนี้เขามั่นใจ บอกได้เลยว่าอาจจะเป็นคนที่มีอายุเยอะมากกว่าคุณ เป็นตำแหน่งพ่อม่ายแม่ม่าย เขามั่นใจในความรักครั้งนี้ และเขาก็พยายามทำให้มันดีที่สุด คนนี้มีทรัพย์สินมีเงินทองนะคะ มั่งคั่งเศรษฐี หรือเป็นคนที่มี นะคะ จะสามารถคอย support คุณได้ ดูแลคุณได้ห่วงใยได้นะคะเป็นความรักที่มาพร้อมกับในเรื่องของความมั่นคงนั่นเอง และช่วงนี้จะรักมากนะคะ ราชาถือดาบรักมากห่วงมากหึงแรงรักจริงๆเด็ดขาดตั้งใจมากว่าจะรักคนนี้แล้วก็จีบมาให้ได้ความรักในช่วงตอนนี้ถ้ามีในเรื่องของปัญหาอุปสรรคเข้ามานะคะก็พร้อมที่จะสู้เขาเป็นคนที่จริงจังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวและเป็นคนที่ฉลาดเหมือนนักรบเหมือนอัศวินนะพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยหรือยังหมายความอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าความรักในช่วงนี้มันหมายถึงความช่วงชิงหรือการต่อสู้หรือการทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ชนะเพื่อให้ผ่าน กับบททดสอบสิ่งต่างๆยังไงคือความรักครั้งนี้คือเขาต้องสู้ต้องให้ได้อยู่แล้วในความสัมพันธ์คือเขาโฟกัสมาที่ตัวคุณแล้วก็จะเป็นความรักที่รักมากมั่นคงในความสัมพันธ์ที่บอกไปถ้าเป็นคนที่ อายุเยอะมากแล้วเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอ่ะส่วนมากเขาจะจริงจังเขาจะไม่พลาดกับรถไฟขบวนสุดท้ายหรอกนะคะเพราะอยากบั้นปลายชีวิตก็อยากมีคู่อ่ะไม่อยากอยู่เหงาๆเศร้าๆคนเดียวจะเป็นประมาณนี้อารมณ์ของคนที่อายุเยอะมากแล้ว ต่อไปขอคำแนะนำจากไพ่ สำหรับไพ่อยากจะบอกอะไรเป็นพิเศษให้ไหม6ดาบ ไพ่บอกว่าถ้าคุณมีความรู้สึก ไม่สบายใจเป็นทุกข์อึดอัดนะคะในความสัมพันธ์ในความรู้สึกต่างๆให้คุณ move on ออกมานะ คุณไม่ต้องไปจมอยู่กับภาวะที่มันทุกข์นาน จะเสียสุขภาพ เสียโอกาส ให้คุณ move on ออกมาไพ่ใบนี้คือการออกมานะคะการออกมาการหลบการหลีกการหนีออกมาจากจุดเดิมๆจุดซ้ำๆ เพื่ออะไร เพื่อชีวิตของคุณจะได้มั่นคงมากยิ่งขึ้นเพื่อชีวิตของคุณเพื่อโอกาส ให้โอกาสตัวเองให้รางวัลตัวเองคุณจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้นมั่นคงในความรักความสัมพันธ์นะคะแล้วก็มีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์เป็นคนที่สมบูรณ์แบบในชีวิต ถึงแม้จะโสดไม่มีคู่ฉันก็อยู่ได้ ชาวลัคนาราศีพิจิกคุณไม่จำเป็นต้องมีคู่บางคนรักตัวเองมีความสุขกับตัวเองมีทรัพย์สินมีเงินทองมีมรดกสิ่งที่อยู่ได้แบบ มันก็ดีอีกแบบหนึ่งก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งถ้าถึงเวลาอยากมีคู่เดี๋ยวคนดีๆมันก็เข้ามาเองไม่ได้รีบเร่งอะไรมากมายก็อยู่ได้ไพ่ใบนี้คือการอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แบบความสุขอุดมสมบูรณ์ในชีวิตที่เกิดขึ้นนะคะสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง King of Wands และโอกาสความรักมีเข้ามาไหมเห็นไหมคะมี อาจจะได้พบใครบางคนเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นคนที่อายุเยอะมากกว่าคุณ แต่บอกได้เลยว่าเขามั่นคง ถือไม้เท้ามา อยากเริ่มรัก อยากรัก อยากจีบ แล้วก็เป็นคนที่มั่นคง เป็นคนที่มองการไกล เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่หนักแน่นในความรักในความสัมพันธ์ ด้วยอายุด้วยวัยที่มากขึ้น เขาก็ต้องการคนที่จะอยากอยู่เคียงข้างเขาเช่นเดียวกันกับตัวคุณนะคะ ไพ่บอกประมาณนี้ จะได้เริ่มโอกาสและจะได้มีความรักที่มั่นคงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงตอนนี้ว่าดีนะคะ ไม่ว่าจะอยู่แบบโสดหรือไม่โสด แต่ชีวิตของคุณมันจะหลุดพ้นจากความทุกข์ และได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่ดีงาม ได้พบคู่ดี คู่ชีวิต คู่บุญนั่นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้นะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงตอนนี้สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอาจารย์ Tipmanee พยากรณ์ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆ มาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ